ก็สวัสดีนะครับผม วันนี้บีแมนของเราก็มาอยู่ที่แถวบางนานะครับ กับการไล่ผึ้งหลวงโดยไม่ฆ่านะครับผม นี่ครับลักษณะรัง เจ้าของบ้านกลัวผึ้งไปต่อยแม่บ้านนะครับ ก็เลยให้เรามาจัดการให้ วิธีการจะเป็นการไล่โดยไม่ฆ่านะครับผม เราก็จะใช้ควันไล่นะครับ พื้นที่ก็ ตรงนี้เลยครับ รังอยู่ไม่สูงมากนะครับผม เดี๋ยวต่อไปผมก็จะตัดรังเขาออกมานะครับ ตัดรังเสร็จแล้วก็จะพ่นน้ำยาทับไว้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูหลังทำเสร็จนะครับผม โอเคครับ ครับผม ตอนนี้ผมก็ตัดรังลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้ทำการพ่นน้ำยาไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็เสร็จขั้นตอนแล้วครับผมกับการไล่ผึ้งวันนี้นะครับ เดี๋ยวรอไปดูรังครับว่ารังมันเป็นยังไง ครับผม ตอนนี้ผมก็ตัดรังลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ รังยังไม่ใหญ่มากนะครับผม ยังไม่ใหญ่มากเท่า เท่าฝ่ามือ ก็เรียบร้อยครับสำหรับงาน ไล่ผึ้งวันนี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ